เฮลี่เฮลี่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ลูก
วันนี้มาเที่ยวเมืองไดโนเสาร์กับน้องเฮลีกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Hidden Village Chiangmai นะคะ หมู่บ้านลึกลับเมืองไดโนเสาร์ บอกเลยค่ะว่ามาถึงแล้วออมม่ามีความรู้สึกเหมือนได้พาเฮลีเข้าไปในโลกแห่งจินตนาการเลยค่ะ เฮลีตื่นตาตื่นใจไปกับไดโนเสาร์ขยับได้แล้วก็ส่งเสียงร้องเสมือนจริงมาก ซึ่งจริงๆวันนี้ออมม่ามี2 choice ให้น้องเฮลีเลือกนะคะ ระหว่างไปเที่ยวสวนสัตว์กับมาดูไดโนเสาร์ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเฮลีจะเลือกไดโนเสาร์ แต่ที่นี่นอกจากไดโนเสาร์เสมือนจริงแล้วเขาก็มีสัตว์ตัวเป็นๆด้วยค่ะ เช่นกระต่าย ลูกหมู ม้า ซึ่งสัตว์หลายชนิดก็เป็นครั้งแรกที่เฮลีได้เห็นนะคะ ตอนแรกออมมาก็นึกว่าเฮลีจะกลัว แต่ปรากฏว่าเฮลีชอบมากค่ะ ซึ่งที่นี่เขาก็มีกิจกรรมให้อาหารกระต่ายด้วยนะคะ ตอนปีที่แล้วที่มาเที่ยวพัทยาออมมาก็เคยชวนน้องเฮลีให้อาหารกระต่ายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเฮลีกลัวร้องไห้งอแง มารอบนี้เฮลีโตขึ้นแล้วค่ะ ไม่กลัวแล้ว แถมยังบอกว่าพรุ่งนี้เฮลีขอไปสวนสัตว์นะคะออมมา
เอาใครจะกินอีกคะเฮลีถามสิใครจะกินอีกคะ เออหมดแล้วค่ะเฮลีเก่งแล้วแม่ตบมือตบมือเก่ง